Break it so hard. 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 I don't need any hero to save me. I don't know why the kids always crying. I've been thinking about how the captain's bar being left in the wasted planet. Can you feel the spark in city light when it's day to night? That's the sparkles from my beating heart when it breaks it so hard.
สวัสดีครับ ผมประสิทธิ์นะครับที่ปรึกษาการขายฟอร์ดและอยู่กับผมในช่องโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มนะครับ วันนี้ผมมีรถที่จะนำมาแนะนำหนึ่งรุ่นนะครับ เป็นรุ่น Everest Titanium Plus นะครับสำหรับคันนี้เป็นรุ่นเครื่องยนต์ที่เป็น Euro 5 ด้วย ราคาคันนี้จะอยู่ที่ 1,762,000 บาท ยังไม่รวมสีพิเศษอีก 12,000 บาทนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปชมนะครับว่ารุ่น Everest Titanium Plus คันนี้มีฟังก์ชันอะไรบ้าง แล้วก็น่าสนใจแค่ไหน พร้อมแล้วเราไปชมกันครับ
City light when it's day to night. That's the sparkles from my beating heart when it breaks it so
ครับสำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่น Everest Titanium Plus นะครับ เป็นรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2,000 ซีซี 210 แรงม้า 500 นิวตันเมตรที่ 1,750 รอบจนถึง 2,000 รอบ เรียกได้ว่าแรงบิดสูงในรอบต่ำนะครับ พร้อมจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติถึง 10 สปีด ด้านหน้านะครับของคันนี้ก็จะมีการเปลี่ยนกระจังหน้าและชุดกันชนหน้าของ Victor ตัวกระจังนะครับทำเป็นสีดำด้าน พร้อมไฟ LED 3 จุด แต่ถ้าท่านไหนไม่ชอบสีดำด้านเราสามารถทำเป็นสีทูโทนได้นะครับ และไฟ LED ก็สามารถเปลี่ยนเป็นสีส้มได้กรณีที่ไม่ชอบไฟหลอดสีขาว ไฟด้านหน้าของรุ่นนี้นะครับ เป็นไฟ Matrix LED ขนาดใหญ่นะครับ มาพร้อมกับ Daytime Running Light เป็นรูปไฟตัว C หลอดที่ให้จะเป็น LED นะครับ มาพร้อมกับระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ระบบเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติ และระบบป้องกันไฟแยงตาด้วย นอกเหนือจากไฟที่จะมีขนาดใหญ่แล้วเนี่ย เพิ่มเติมตัวครอบไฟสีดำให้กับคุณลูกค้านะครับ สีดำด้านเพิ่มความโฉบเฉี่ยวให้กับดวงไฟคู่หน้า สำหรับกันชนด้านหน้านะครับ ก็จะมาพร้อมกับตัว เซ็นเซอร์เตือนกันชนด้านหน้า 4 จุดนะครับ และ ตัวกล่องเรดาร์ เป็นระบบ ป้องกันการชนด้านหน้าและ ตัวเซ็นเซอร์เป็นระบบตรวจจับคนเดินถนนนะครับ และระบบเตือนการชนด้านหน้าด้วย นอกเหนือจากกล่องเรดาร์และตัวเซ็นเซอร์แล้วเนี่ย ที่ใต้โลโก้ตัวอักษร FORD ยังมีกล้อง 360 องศาให้ด้วยนะครับ ที่บริเวณกันชนนะครับ ผมเพิ่มเติมตัวกันชนของ Victor ทำเป็นสี two-tone นะครับ สีขาวตัดด้วยสีดำเงาที่บริเวณตัวไฟตัดหมอกและคางด้านหน้า ตัวไฟตัดหมอกก็จะเป็นเลนส์แบบโคมลูกแก้วด้วย พร้อมหลอด LED ได้ความสว่าง และ ส่องได้ไกลด้วย ตรงบริเวณคางด้านหน้าเพิ่มเติมตัวห่วงลากจูงให้ 2 จุดนะครับ จากโรงงานเพิ่มความ balance ในการ ลากจูงนะครับ และตัวกันชนด้านหน้าก็จะมาพร้อมกับคิ้วล้อแบบแนบขนาด 3 นิ้วนะครับ ทำสีได้อย่างคันนี้ทำเป็นสีดำเงา รับกับตัวล้อนะครับ ที่จะมีขนาดขอบ 20 เป็นอลูมิเนียมปัดเงาด้วย สเปคยางที่ให้ก็จะเป็น 255 55 R20 มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยครบครันไม่ว่าจะเป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อ จะมีครีบระบายความร้อนคู่หน้าให้นะครับ และยังมีระบบเบรก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD ยังมีระบบรักษาเสถียรภาพการทรงตัว ESP ให้ด้วย ที่บริเวณแก้มตัวรถนะครับ มีช่องระบายอากาศพร้อมเส้นคาดโครเมียมด้วยความหรูหรา กระจกมองข้างสีโครเมียมนะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างและกล้อง 360 องศาด้วย ด้านใต้กระจกจะมีไฟส่องสว่างด้านข้างตัวรถให้ด้วยนะครับ เพิ่มความสว่าง ในเวลากลางคืนหรือกรณีที่เราเปิดประตู มือจับสีโครเมียมนะครับ พร้อมระบบ Smart Entry เราสามารถล้วงเพื่อเปิดประตูได้เลยนะครับ ในกรณีที่มีกุญแจอยู่ข้างรถนะครับ หรือ Touchpad ตำแหน่งนี้เพื่อเป็นการล็อกประตูได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องเสียเวลารื้อค้นกุญแจจากกระเป๋าเพื่อขึ้นมากดจากรีโมทนะครับ ขอแค่เราพกกุญแจอยู่ข้างรถเราล้วงเพื่อเปิดแล้วก็กด Touchpad เพื่อเป็นการล็อกประตูได้เลย เพิ่มเติมตัวฟิล์มเซรามิกให้นะครับ เลือกระดับความเข้มได้ 40 60 80 เพิ่มเติมตัวกันสาดประตู เผื่อช่วงหน้าฝนหรือว่าหน้าร้อนก็มีประโยชน์ในการใช้งานนะครับ ราวหลังคาติดตั้งจากโรงงานนะครับ เป็นแบบแนบติดกับตัวรถ ได้อารมณ์ความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้น แล้วก็ลดเสียงรบกวนในการขับขี่ บันไดข้างมีมาจากโรงงานนะครับ พร้อมเส้นคาดโครเมียม ตัวบันไดนะครับ ก็ออกแบบมีร่องระบายน้ำให้ และ ป้องกันการลื่นด้วยทำความสะอาดก็ง่าย ที่ขอบประตูมีคำว่าไทเทเนียมชัดเจนนะครับ เป็นสีโครเมียม สำหรับคันนี้นะครับเป็น Euro 5 จะเป็น เครื่องยนต์ดีเซลที่เติมได้ถึง B7 และ B10 และยังมี ช่องต่อหรือว่าช่องเติมของตัว AdBlue นะครับ น้ำยา AdBlue สำหรับเครื่องยนต์ Euro 5 ต่างหากให้ด้วยนะครับ ตรงบริเวณขอบประตูนะครับ ตกแต่งด้วยสีโครเมียม ได้ความหรูหราในการใช้งานนะครับ สำหรับด้านท้ายคันนี้นะครับ ก็ได้ไฟท้ายที่จะเป็น LED Signature ของทาง Everest นะครับ ตัดด้วยกับพื้นสีดำและมีตัวอักษรคำว่า Everest เพิ่มเติมตัวครอบไฟท้ายให้นะครับ สีดำ นอกเหนือจากได้ความหรูหราจากไฟ LED แล้วเนี่ย ก็จะได้ความโฉบเฉี่ยวของครอบไฟนะครับทำให้ไฟดูเด่นมากยิ่งขึ้น ด้านบนมีสปอยเลอร์จากโรงงานพร้อมไฟเบรกตรงที่ 3 และตัวเสาอากาศจะเป็นแบบ 2 in 1 นะครับ เป็นแบบ shark fin ด้วย หรือกรณีที่เราไม่ชอบ shark fin เราเอาเสาเกลียวมาใส่ ก็สามารถทำให้รถดูมีความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ด้านล่างนะครับ ติดตั้งตัวกันชนท้ายของวิกเตอร์ พร้อมปลายท่อแบบทรงเหลี่ยม ข้างละ 2 จุดนะครับ ปิดขึ้นมาทำให้รถดูความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้น และทำให้รถดูใหญ่มากยิ่งขึ้นด้วย สำหรับฝาท้ายนะครับ เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ มีกล้อง360 องศาที่ตำแหน่งบริเวณฝาท้ายให้ด้วยนะครับ นอกเหนือจากตัวเซ็นเซอร์เสียงที่มีให้ถึง 4 จุดนะครับ ก็ยังมีกล้อง 360 องศาเพื่อ เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ด้วย ฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ และเบาะที่นั่งตอน 3 ก็เป็นแบบไฟฟ้าด้วย ใช้การกดปุ่มนะครับ กรณีที่เราไม่ใช้เบาะก็ปรับพับแบนราบได้ทั้งแถว 2 แถว 3 เพิ่มพื้นที่ในการวางสัมภาระได้มากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันครับ สำหรับภายในรถนะครับ บริเวณคอนโซลจะมีการตกแต่งด้วยสีโครเมียมและสีเทา พร้อมไฟ ambient light วัสดุภายในจะเป็นแบบนิ่มนะครับ เป็น soft case ไม่ว่าจะเป็นตัวคอนโซลนะครับ ด้านฝั่งซ้ายและฝั่งขวา Push start มีมาให้ครบนะครับ มีไฟหน้าอัตโนมัติไดปัดน้ำฝนอัตโนมัติ ที่ช่องแอร์มีการตกแต่งสีดำ piano black พร้อมเส้นคาดโครเมียม ได้ความหรูหรานะครับ ทำให้ห้องโดยสารดู พรีเมียมมากยิ่งขึ้น ตัวพวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า แบบหุ้มหนังนะครับ ออกแบบเป็นลาย3ก้าน พร้อมสีดำ piano black ตัดที่ปลายด้านล่างของพวงมาลัยนะครับ ที่พวงมาลัยมี multifunction ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบความปลอดภัย มีทั้งระบบ Cruise Control นะครับ และรักษาระยะห่างคันหน้านะครับ เตือนการชนด้านหน้า คันนี้รักษาระยะห่างคันหน้า เราสามารถตั้งเป็น 1 ช่วงคันรถ 2 ช่วงคันรถ หรือ 3 ช่วงคันรถได้เหมือนกันนะครับ และยังมีระบบ Stop and Go ด้วยนะครับ มี lane keeping นะครับสำหรับรักษารถให้อยู่ในช่องทางในกรณีที่เราเปลี่ยนเลนนะครับ โดยไม่เปิดไฟเลี้ยวพวงมาลัยจะดึงกลับให้นะครับ แล้วก็สั่นเตือนด้วย มี limit control นะครับ ก็คือล็อกความเร็วคงที่นะครับ สมมุติเราล็อกไว้ที่ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย เราเหยียบมิดคันเร่งยังไงก็วิ่งได้แค่ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วย ตำแหน่งบวกลบสำหรับใช้ในกรณีที่เราปรับเพิ่มความเร็วหรือลดความเร็วได้นะครับ ด้านล่างจะเป็นเครื่องเสียงนะครับ สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้ด้วย ฝั่งขวาของพวงมาลัยจะมี multifunction การตั้งค่าของหน้าจอเรือนไมล์นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อโทรศัพท์เพื่อเป็นการรับสายหรือว่าโทรออกได้นะครับ พวงมาลัยเป็นแบบหุ้มหนังนะครับ ที่คอนโซล หน้าจอเรือนไมล์เป็นหน้าจอสีขนาด 12 นิ้วนะครับ เมนูภาษาไทย เห็นชัดเจนและก็อ่านค่าได้ค่อนข้างง่ายนะครับ จอกลางก็จะเป็นขนาด 12 นิ้วเป็นแบบทัชสกรีนนะครับ เชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Ford Pass ได้นะครับเผื่อเราสั่งงานล็อกรถ กดล็อก หรือว่าสตาร์ทรถจากมือถือได้ และเชื่อมต่อพวก Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายได้หมดนะครับ เป็นแบบทัชสกรีนนะครับ เมนูภาษาไทย ด้านล่างจะเป็นเครื่องปรับอากาศนะครับ แยกอิสระซ้ายขวานะครับ ไม่ถนัดกดปุ่มเรากดที่หน้าจอได้ ถัดลงมาจะเป็นจุดชาร์จไฟนะครับ เป็น Wireless Charge และช่องต่อ USB และ USB-C เกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะครับ ระบบเบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วมีระบบความปลอดภัยครบครันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอย่างที่ผมเรียนนะครับ ระบบรักษาเสถียรภาพการทรงตัว ESP มาให้นะครับ และยังมีโหมดการขับขี่ถึง 6 โหมดนะครับ มี Auto Start Stop ด้วยเผื่อกรณีที่เราจอดรถติดนะครับ ระบบก็จะเป็นการดับเครื่องเพื่อเป็นการประหยัดน้ำมันให้ และจะกลับมาสตาร์ทอีกครั้งในกรณีที่เราเหยียบคันเร่งนะครับ ตัวเกียร์เราสามารถล็อกรอบเกียร์เองได้นะครับ โดยกดตำแหน่งที่บวกลบที่หัวเกียร์ นะครับ เบาะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะครับ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าแบบ 8 ทิศทาง ตัวเบาะทรงสปอร์ตโอบกระชับ กระจกมองหลังนะครับ เป็นกระจกตัดแสงอัตโนมัตินะครับ กรณีที่แสงสว่างผ่อนเข้ามาในตัวรถนะครับ กระจกจะปรับเป็นสีเขียวให้ เพื่อเป็นการป้องกันการรบกวนสายตาของแสงที่ส่องเข้ามานะครับ ด้านหลังกระจกจะมีช่องต่อ USB นะครับสำหรับ ต่อพ่วงกับพวก กล้องบันทึกการเดินทางหน้า เราสามารถเสียบ USB ที่ตำแหน่งนี้ได้เลยนะครับ เพื่อไม่ต้องเดินสาย ยาวๆหรือว่าไกลๆนะครับ ด้านบนของรุ่นไทเทเนียมมี panoramic moonroof เปิดได้ทั้งตัวม่านและตัวกระจก ตัวม่านก็เปิดได้ยาวถึงที่นั่งตอน 2 ส่วนตัวกระจกก็เปิดและยกได้ถึงที่นั่งตอน 1 นะครับ มีโหนราวให้นะครับสำหรับขึ้นลงสะดวก จุดวางแก้วน้ำมีทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาและตรงกลางก็ยังมีอีก2ตำแหน่ง มือเปิดประตูนะครับ มีการตกแต่งด้วยโครเมียมและวัสดุสีเทานะครับได้อารมณ์ความเป็นสปอร์ต ส่วนด้านบนและด้านที่เท้าแขนจะเป็นแบบวัสดุแบบนิ่มนะครับ soft case มี scuff plate จากโรงงานพร้อมนะครับ สำหรับที่นั่งตอน2นะครับก็นั่งได้3ที่นั่งสบายๆนะครับสูงโปร่งไม่อึดอัด และยังมีจุด ปรับ ตำแหน่งของความเร็วพัดลมได้นะครับมีช่องต่อ USB และ USB-C มีปลั๊กเสียบให้นะครับสำหรับเผื่อคุณลูกค้าทำงานในรถเราสามารถเสียบชาร์จตำแหน่งไฟตรงนี้ได้เลยนะครับ ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรุ่น Everest Titanium Plus คันนี้ที่เป็น Euro 5สำหรับคุณลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถโทรติดต่อสอบถามรายละเอียดกับผมได้เลยนะครับผมประสิทธิ์โปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับ 0996265262 หรือจะเป็น ID Line นะครับ PRASIT 0996265262 บันทึกเบอร์โทรศัพท์ขึ้นไลน์อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับและช่องทาง YouTube นะครับโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดแคมเปญโทรมาสอบถามรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับผมมีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งรถถึงบ้านฟรีด้วยสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนมีคนรู้จักสนใจอยากออกรถฟอร์ดหรือว่าอยากเป็นเจ้าของรถฟอร์ดแนะนำมาจองและออกรถกับผมได้เลยนะครับผมมีจัดค่าแนะนำให้เป็นพิเศษด้วยสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปหน้าผมจะมีรุ่นไหนที่จะนำมาแนะนำอีกหรือว่าแคมเปญไหนที่มันเด็ดๆโดนๆผมก็จะนำมาแนะนำให้อีกเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
Break it so hard. Break it so hard. Break it so hard. Break it so hard.